อย่าปล่อยร่างกายวิ่งไปก่อนอายุค่ะพี่น้องจ๋า คนที่กำลังหมดหวัง จงตั้งสติแล้วก็มองดูตัวเอง สำรวจตัวเอง ว่าเราเปลี่ยนไปขนาดไหน ฉะนั้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า หันมาดูแลตัวเองนะคะ ลุกขึ้นสู้ อย่าไปจมปลักอยู่กับชีวิตที่หมดหวัง คนเราตราบใดที่ยังมีมันสมอง มีลมหายใจ มีมือมีเท้า เราต้องลุกขึ้นสู้ค่ะพี่น้อง ตั้งสตินะคะ แล้วก็บอกตัวเองว่า สู้เท่านั้นถึงจะชนะ แล้วก็วิ่งตามฝันนะคะ อย่าไปจมปลักอยู่กับอดีต อย่าไปจมปลักอยู่กับความทุกข์นะคะ จงมองขึ้นท้องฟ้านะคะ แล้วก็หันมาดูตัวเอง เราต้องทำได้สิ คนอื่นเขายังทำได้ ฉะนั้นนะคะ อย่ายอมแพ้กับชีวิต
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปา Poona U S A นะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านมาเจอกันอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋าจากช่อง Poona ยู เอส เอ Channel นะคะพี่น้องกลับมาทักมาทายกันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องมื้อนี้มีเวลานะคะก็เลยมาแจ่วๆนะคะมาเม้าท์มอยนะคะสู่กันฟังนะคะจากช่อง Poona ยู เอส เอ ใจใหญ่สะไภ้อเมริกานะคะพี่น้องก็เป็นยังไงเนาะพี่น้องก็คือจะสบายกันสุผู้สุคนเนาะจ้าสำหรับปูนาอยู่อเมริกาก็สบายดีกันจ้าก็เป็นห่วงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอ่าเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยนะคะก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองนะคะเราต้องสู้ไปด้วยกันค่ะเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะคะมันก็ต้องหมดไปเองแหละเราต้องอยู่กับมันไปให้ได้พี่น้องโควิดมันบ่หายไปใส่พี่น้องเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับโรคโควิดนะคะพี่น้องจ๋าก็สู้ๆกันไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกับมื้อนี้นะคะพี่น้องจ๋าปูนาจะมาอันเว้าถึงนะคะการใช้ชีวิตนะคะในโลกปัจจุบันนี้นะคะพี่น้องจ๋าคือปูนานี่กะอยากจะมาแบ่งปันนะคะความสุขนะคะกับเพื่อนๆนะคะที่ บางคนกำลังจะท้อกับชีวิตค่ะพี่น้องมีมากมายหลายหมื่นหลายล้านคนนะคะกำลังแบบว่าผิดหวังเอ้ยเขายังหมดหวังท้อกับชีวิตปล่อยเนื้อปล่อยโตบ่ต้องการแบบว่าอ่าสู้ชีวิตอีกต่อไปนะบางคนก็ ยิ่งมาเจอสถานการณ์แบบนี้จากพี่น้องจ๋าแบบว่ามาเจอสถานการณ์แบบโควิดตอนนี้ก็เมืองไทยเฮาก็แย่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็อยากจะ ปูนานี่ก็อยากจะเป็นสื่อกลางค่ะพี่น้องคือ ชีวิตปูนานี่เคยลำบากมาก่อน อ่าปูนาเคยผ่านจุดจุดนั้นมานะคะแต่ว่าโชคดีมันบ่แม่นอ่าวิกฤตของโควิดมันเป็นอันวิกฤตของเอ่อ โชคชะตาวาสนาพี่น้องสมัยก่อนแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานกว่าจะมามื้อนี้ก็ ชีวิตนะคะก็ต้องสู้พี่น้อง แต่บังเอิญโชคดีช่วงนั้นมันมันบ่มีโรคระบาดมันก็เลยแบบว่า มันก็เลยแบบว่าอันมันคนละอย่างกันแต่ว่าซุมื้อนี้มันโรคระบาดโรคเอ่อโรคระบาดไปทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะก็ทุกคนก็อ่าประสบปัญหานะคะการเงินการงานกันก็บางคนก็มีชีวิตแบบ เอ่อท้อถอยกับชีวิตนะพี่น้องจ๋ากะปูนาอยากจะนะคะ อ่า มาให้กำลังใจนะคะถึงปูนาจะซอยโดยตรงบ่ได้ปูนาก็อยากจะซอยทั้งอ้อมอยากจะแบบว่า ให้ทุกคนลุกสู้กับพี่น้อง ปูนาอยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะ อยากให้ทุกคนนะ ตั้งสติแล้วก็พยายามนะคะ ลุกขึ้นสู่พี่น้องเพราะว่า สถานการณ์แบบนี้นะพี่น้องจ๋ามันบ่แม่นแต่ว่าแต่ประเทศประเทศไทยเรานะคะมันเขาเป็นกันทั่วโลกนะคะเราเฮาก็ต้องแบบว่า มองว่าคนอื่นเขาอาจจะแย่กว่าเรานะคะเราต้องสู้นะคะปูนายถึงอยากจะแบ่งปันความ ความสุขนะคะ โดยการปูนาอยากจะช่วยเหลือนะคะ สำหรับท่านนะคะอยากจะ เลือกเดินนะคะ เกี่ยวกับ สายฝอหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่น้องจ๋าเพราะบางคนน่ะคือหมดหวังท้อถอยคือไม่เอาอะไรแล้วไม่สู้แล้วชีวิตครอบครัวก็ ลูกก็มีปัญหานะคะบางคนก็ไม่มีสามีต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหมดหวังไม่ไม่ดูแลตัวเองพี่น้องปล่อยตัวเองให้แบบว่าอัน ทรุดโทรมนะคะให้ ให้ร่างกายบ่แม่นนะว่า ถึงอายุห้าสิบนะคะถ้าเราดูแลตัวเองนะพี่น้องมันเป็นเพียงตัวเลขนะอย่าให้ร่างกายเราวิ่งไปก่อนอายุพี่น้อง เราต้องดูแลตัวเองเราเกิดเป็นหญิงนะคะเราต้องดูแลตัวเองหันมาดูแลตัวเองพี่น้องอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะเพราะชีวิตนี้เรายังมีหวังพี่น้องอย่าไปท้อนะคะปูน่าอยากถึงอยากจะมา อ่า อยากให้ทุกคนนะคะ ตั้งสติแล้วก็ลุกขึ้นสู้กันนะคะ อย่ายอมแพ้ค่ะพี่น้องจ๋า อย่าคิดว่าโอ้ยชีวิตนี้มันหมดหลังหมดหวังแล้ว คือจะบ่มีโอกาสได้ เหมือนคนอื่น คงจะมีบ่มีโอกาสได้ชีวิตที่ดีคือคนอื่น อันนี้นะคะมันเป็นมันเป็นเพียงแต่ความคิดของเฮาเพราะว่าเฮาบ่คิดว่าเฮาบ่คิดว่า ตัวเองนั้นหมายถึงว่า บ่คิดว่าตัวเองนั้นจะเฮ็ดได้ แต่ อย่าลืมนะคะว่า คนเราจะทำอะไรมันบ่มีสายพี่น้อง มันอยู่ที่ว่าตัวเรานะจะตั้งใจที่จะทำหรือเปล่านะคะ ปูนาถึงอยากจะ ช่วยเหลือนะคะ โดยนะคะ ปูนานะคะคืออยากจะแบ่งปันความสุขคือปูนานี่ ก็ตามที่บอกปูนาก็เคยลำบากลำบนมาก่อน กว่าจะมีวันนี้นะคะ กว่าจะมีวันนี้มันก็ ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ ตอนนี้ปูนามีความสุขปูนาก็อยากจะแบ่งปันความสุขให้ นะคะกับเพื่อนๆนะคะ สำหรับอขอบคุณนะคะ คือมี เอฟ ซี หลายๆคนนะคะที่เข้ามาดูปูนาว่า ปูนานี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ให้ ทุกคนนะคะเปลี่ยนความคิดใหม่จากการที่ไม่เคยดูแลตัวเองนะคะ ก็หันมาดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็คิดสู้นะคะ อยากจะเดินทาง สายฝอนะคะ ปูนาก็ดีใจนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ถึงคนจะไม่เข้ามาดูนะคะ ถึงคนจะเข้ามาดูน้อยนะคะ แต่ปูนาก็ ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งเฮ็ดให้ หลายๆท่านนะคะ มีกำลังใจที่จะ ลุกสู้นะคะ ต่อกับชีวิตนะคะบ่อยาก บางคนท้อถอยพี่น้อง บางคนหมดหวัง แต่หลังจากที่มาดูคลิปของปูนาก็ บอกว่ามีกำลังใจขึ้นนะคะ บางคนก็หันมาดูแลตัวเอง หันมาออกกำลังกายนะคะ จากชีวิตที่ว่าหมดหวังแล้วตอนนี้ก็รู้สึกจะมีความหวังขึ้นอะไรอย่างงี้พี่น้องจ๋า ก็นะคะปูนาไม่ใช่ ที่จะมาหา เขาเรียกอะไร คือปูนานี่อยากจะช่วยโดย โดยตรงนะคะ ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรนะคะ ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรจาก นะคะ เพื่อนๆนะคะ คือปูนาอยากจะช่วยโดยตรง อยากจะช่วยด้วยความจริงใจพี่น้องจ๋า ท่านฉะนั้นนะครับ ใครที่อยากให้ปูนาเป็นโค้ชให้นะพี่น้องจ๋าปูนาก็ จะช่วยนะคะ แต่ว่าจะให้ปูนาไปช่วยเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอะไรเนี่ยปูนาจะ บ่เฮ็ดแบบนั้น แต่ว่าจะให้ปูนามาช่วยโดย จะให้ปูนาแนะนำนะคะถ้าปูนามีโอกาสปูนาก็จะแนะนำนะคะ แนะนำให้นะคะว่า หรือว่าถ้าใครอยากจะสมัครนะคะ อยากจะเดินทางสายฝอปูนาก็สามารถช่วยได้ค่ะพี่น้องจ๋า ช่วยเหลือกันไปค่ะช่วงนี้นะคะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ อย่าท้อนะคะ ชีวิตเราไม่มีแบบ มันไม่ยังไม่มีหมดหวังดอกเพราะว่าตราบใดที่เรายังมีมือมีเท้ามีสมองนะคะ สู้ๆค่ะ อย่าไปถอยนะคะ คนอื่นเขาก็ มีสภาพสถานการณ์มีเขาเรียกความเป็นอยู่เหมือนกับเรา แต่เขาก็ ต้องสู้กันนะพี่น้องสู้ๆกันไปนะคะ อย่าอย่ายอมแพ้นะคะ สักวันหนึ่งนะคะ เราต้องเอาชนะนะคะโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็ตามที่บอกนะคะ เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับโรคโควิดนี้ให้ได้นะคะ เหมือนอเมริกานะคะ ในรัฐฟลอริดานี่ ทางผู้ว่าเขาก็ให้คนนะคะ ใช้ชีวิตกันปกตินะคะ เขาให้คนเรียนรู้นะคะ ที่จะอยู่กับโรคโควิดนะคะ เพราะไม่งั้นนะเศรษฐกิจมันจะแย่นะคะ เพราะเพราะว่าเศรษฐกิจนี้มันสำคัญมากนะคะ การที่ คนมีงานทำคนยัง ใช้ชีวิตกันปกตินี้นะคะ มันก็ทำให้เศรษฐกิจ ในในรัฐรัฐนั้นนะคะ ไม่เสียหายนะคะ ฉะนั้นผู้ว่าราชการฟลอริดาเขาถึงมีนโยบายนะคะ ให้คนนะคะ เรียนรู้ที่จะอยู่กับโรคโควิดให้ได้นะคะ แล้วก็ บางคนเขาโทษค่ะ บางคนเขาก็ไม่ใส่หน้ากากนะคะ แต่ว่าบางคนเขาก็ยังใส่อยู่นะคะ มันอยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ ข้อดีก็คืออันฟลอริดาไออเมริกาเนี่ยเขาได้ฉีดยากันและยาเขาก็แบบว่ามีประสิทธิภาพแล้วเขาก็ยาเขาก็เอาอยู่ แล้วก็ มันก็เลยแบบว่า มีความมั่นใจเวลาไปไหนมาไหนมันก็รู้สึกว่าจะมั่นใจหน่อยนะคะ มันก็เลยแบบว่า เขาก็เลยปล่อยให้ผู้คนนะคะ กลับมาใช้ชีวิตปกตินะคะ ฉะนั้นนะคะ ปูนาถึงอยากจะ ปูนาถึงอยากจะเป็นสื่อกลางนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ที่คิดจะเดินทางสายฝอนะคะ ปูนา นะคะ จะเป็นอยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ ใครนะคะคิดที่จะ อยากสมัครนะคะ เว็บหาคู่นะคะ ปูนาก็สามารถช่วยได้นะคะ ติดต่อมานะคะ แล้วก็ ปูนาไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ปูนาจะช่วยนะคะ สมัครให้ฟรีนะคะ ไม่เสียค่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ คือปูนานี่บ่หวังผลตอบแทนค่ะพี่น้อง ปูนานี่ช่วยด้วย ด้วยความจริงใจนะคะ ปูนาจะไม่ ช่วยโดยการขายอะไรอ่ะ คือปูนาคือแบบว่าช่วยแล้วคุณต้องมาซื้อหนังสือหรือว่าคุณต้องมา สนับสนุนฉัน อันนี้ปูนาจะบ่เห็นนะคะ ปูนาจะช่วยนะคะ ทุกคนนะคะ โดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะพี่น้องนะคะ ยังไงนะคะ ปูนานะคะก็จะเป็นสื่อกลางให้นะคะ ถ้าใครอยากจะสมัครนะคะเว็บหาคู่นะคะ หลายคนที่ปูนาสมัครให้นะคะก็เจอนะคะเจอแฟนนะคะ เจอแฟนทางโลกออนไลน์นะคะปูนาก็ดีใจนะคะหลายคนนะคะที่สมัครไปให้ก็บอกว่าเจอหนุ่มแล้วนะคะ ก็คุยคุยกันอยู่นะคะแล้วก็ ปูนานะคะ มีความตั้งใจและมีความจริงใจที่อยากจะช่วยจริงๆนะคะอยากจะให้ทุกคนนะคะ อย่าสิ้นหวังนะคะอยากให้คน ทุกคนนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่นะคะ หมดหวังหมดกำลังใจท้อถอยกับชีวิต ชีวิตนี้ คงจะ ไม่มีโอกาส ได้ไป คือแบบว่าบางคนเห็น เมียฝรั่งนะคะหลายๆคนนะคะที่ใช้ชีวิตกันแบบว่ามีความสุขตัวเองก็ท้อว่าชีวิตตัวเองน่ะหมดหวังแล้วอย่าไปท้อค่ะพี่น้องนะคะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะคะตราบใดที่เรายังมี ร่างกายมีสมองมีมือมีเท้านะคะอย่าไปท้อพี่น้อง ลุกสู้นะคะตั้งสติตามที่บอกปูนะบอกว่าตั้งสตินะคะ อย่าไปท้ออย่าไปถอยพี่น้องนะคะวิ่งตามความฝันนะคะ follow your dream นะคะ อ่าสักวันหนึ่งนะ ความฝันก็จะเป็นจริงนะคะสู้ๆกันนะคะพี่น้องนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องจ๋าก็ ปูนานะคะก็ฝากนะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่กันนะคะก็อย่าลืมฝากติดตามนะคะฝากกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona ยู เอส เอ นะคะสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วนะคะปูนาขอบคุณเป็นอย่างยิ่งจริงๆค่ะพี่น้องขอบคุณจริงๆค่ะก็อย่าลืมนะคะเด้อติดต่อเข้ามาเด้อจ้ะเด้อผู้ใดอยากจะสมัครนะคะ อ่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะสมัครฟรีนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ